สวัสดีค่ะ ผัวจับได้เมียนอกใจหลังพาลูกไปเข้าค่ายวัดเส้าหลิน อึ้งยิ่งกว่าเมื่อรู้ว่าชู้คือใคร ผัวจับได้เมียนอกใจหลังพาลูกไปเข้าค่ายวัดเส้าหลิน อึ้งยิ่งกว่าเมื่อรู้ว่าชู้คือใคร ประวัติซื้อของออนไลน์ฉาวมาก เมื่อไม่นานมานี้ มีข่าวแปลกๆจากวัดเส้าหลิน ซึ่งเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งศิลปะการต่อสู้ของจีน หญิงสาวอายุ 33 ปี ซึ่งทำงานในรัฐวิสาหกิจ และแต่งงานแล้วได้พาลูกชายของเธอไปที่วัดเส้าหลิน ในช่วงปิดเทอมฤดูร้อนเดือนสิงหาคม เพื่อเข้าร่วมค่ายประสบการณ์ศิลปะการต่อสู้ระยะเวลา 7 วัน ทว่าเธอกลับตกหลุมรักพระหนุ่มวัย 24 ปี ที่ทำหน้าที่สอนศิลปะการต่อสู้ให้เด็กๆ ต่อมาในเดือนกันยายนหญิงคนนั้นได้ส่งข้อความไปหาสามีเพื่อขอหย่าร้าง และยังใช้เงินของตัวเองซื้อตั๋วรถไฟเชิญพระหนุ่มไปยังเมืองอี้ฉาง โดยทั้งคู่ได้ไปพักที่โรงแรมและทำสมาธิอย่างเข้มข้นตลอดทั้งคืน จากนั้นยังติดต่อกันต่อเนื่อง สามีของเธอซึ่งไม่ยอมทนกับการถูกหักหลังหลายครั้ง ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวนี้บนโลกออนไลน์ ทำให้พระหนุ่มถูกขับไล่ออกจากวัดเส้าหลิน ตามรายงานจากสื่อของจีนแผ่นดินใหญ่ ชายที่ใช้นามสกุลหยางได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวนี้ทางอินเทอร์เน็ต โดยกล่าวว่าเขาแต่งงานกับภรรยามานาน 10 ปี และมีลูก2คน ภรรยาของเขาทำงานที่บริษัทพลังงานและพลังน้ำในมณฑลหูเป่ย ซึ่งเป็นงานที่มั่นคง เขาเดินทางไปทำงานบ่อยครั้ง ทำให้ทั้งคู่มีเวลาร่วมกันน้อยลง หลังจากแต่งงาน ภรรยาของเขายังได้แสดงความรู้สึกเหงาผ่านทางอินเทอร์เน็ต เกี่ยวกับชีวิตคู่ที่ต้องห่างไกลกัน และความต้องการที่จะมีใครสักคนอยู่เคียงข้าง นายหยางกล่าวว่า ในเดือนสิงหาคมปีนี้ภรรยาได้ใช้เวลาช่วงปิดเทอมฤดูร้อนของลูกชาย ในการพาเขาไปที่วัดเส้าหลิน ซึ่งตั้งอยู่ที่มณฑลเหอหนาน เพื่อเข้าร่วมค่ายประสบการณ์ศิลปะการต่อสู้ เป็นเวลา 7 วัน เนื่องจากลูกชายยังเด็กและต้องพักที่วัด ผู้ปกครองจึงต้องไปเข้าร่วมด้วย แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดคือภรรยาของเขาดูเปลี่ยนไปหลังจากกลับมา เธอมักจะทะเลาะกับเขาบ่อยครั้ง และยังขู่จะหย่าร้างอีกด้วย ตอนแรกนายหยางรู้สึกสงสัย แต่หลังจากนั้นก็พบว่าภรรยาของเขามีความสัมพันธ์ลับกับพระหนุ่มวัย 24 ปี ซึ่งเป็นครูสอนศิลปะการต่อสู้ให้กับลูกชายของเขาในช่วงที่พำนับอยู่ที่วัด ทั้งสองเริ่มต้นจากการดูแลเด็กในตอนกลางวัน และความรู้สึกก็เพิ่มพูนขึ้นอย่างรวดเร็ว ในตอนกลางคืนหลังจบค่ายภรรยาของเขายังได้ซื้อตั๋วรถไฟให้กับพระหนุ่มและเชิญเขามาที่เมือง อี้ฉาง มณฑลหูเป่ยเป็นการส่วนตัว พวกเขาได้ไปที่โรงแรมเพื่อทำสมาธิอย่างเข้มข้นหลายคืนติดต่อกัน จากการตรวจสอบประวัติการใช้จ่ายออนไลน์ของภรรยา นายหยางพบว่าเธอได้ซื้อถุงยางอนามัยหลายกล่องด้วยเงินของตัวเองในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา และยังซื้อยาคุมกำเนิดทางออนไลน์ด้วย นายหยางต้องการที่จะรักษาชีวิตคู่ของเขา แต่ใจของภรรยาได้บินไปแล้ว แม้ว่าเธอจะพาลูกมาพบเขาในงานเลี้ยง แต่เธอก็หาโอกาสแอบไปซื้อถุงยางอนามัย และวางแผนที่จะออกเดินทางไปพบพระหนุ่มอีกครั้ง นายหยางโกรธมาก จึงนำเรื่องนี้มาเปิดเผยบนโลกออนไลน์ ทางด้านวัดเส้าหลินได้ออกแถลงการณ์ยอมรับว่าพระหนุ่มดังกล่าวได้บวชที่วัดจริง แต่ขณะนี้ได้ออกจากวัดไปแล้ว และไม่สามารถติดตามตัวได้ วัดเส้าหลินได้ตัดสินใจขับไล่พระหนุ่มออกจากวัด และห้ามกลับมาที่วัดเส้าหลินอีก ขอขอบคุณแหล่งข่าวสนุก.com ค่ะ